เด็กคนนั้นถูกรังแกที่โรงเรียนมาเป็นเวลานาน
男孩在学校长期被校园霸凌，经过日复一日的折磨，最终不堪受辱，
หลังจากถูกทรมานมาหลายเดือน ในที่สุดก็ทนความอัปยศไม่ไหว จึงเลือกที่จะกระโดดสะพานเพื่อจบชีวิตตัวเอง
选择跳桥结束自己的生命。当看见桥下面驶来一辆卡车，他没有犹豫，直接跳了下去。而就在这时，
เมื่อเห็นรถบรรทุกแล่นเข้ามาใต้สะพาน เขาไม่ลังเลที่จะกระโดดลงไป และในขณะนั้นเอง
刚好被路过的黑帮大哥看见。
บังเอิญมีนักเลงใหญ่ผ่านมาเห็นพอดี
最终成功的救下了男孩，
ในที่สุดก็ช่วยเด็กชายคนนั้นไว้ได้สำเร็จ แต่วินาทีต่อมาอุบัติเหตุก็เกิดขึ้น
可下一秒意外出现。当他再次醒来的时候，
เมื่อผมฟื้นขึ้นมา ผมก็ตกใจมากที่พบว่าตัวเอง
竟然发现自己
กลายเป็นเด็กชายที่กระโดดสะพานไปแล้ว
变成了跳桥男孩的模样。原来两人
ปรากฏว่าเราสองคน ในช่วงเวลาที่เด็กชายกระโดดลงไป
在男孩跳下来的那一刻，
ได้สลับวิญญาณกัน
竟然互换了灵魂。就在他还在为此
ทันทีที่เขายัง รู้สึกเหลือเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนั้น
感到不可思议时，
เขาก็ได้ยินเสียงลูกน้องเอะโวยวายนอกห้อง
听到了外面小店叫嚣的声音。当他打开房门，
เมื่อเขาเปิดประตูห้อง กงซิ่งย้อมสีชา อึมตรงสุข
어,그래, 동수야.